สวัสดีค่ะ สวัสดี 14 เมษายน 2564 นะคะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ค่ะ หนูออกมาจ่ายกับข้าวนะคะ ที่ Golden Place พระราม 9 ปรากฏว่า ตู้ผักค่ะ โล่งเตียนเลยนะคะ ในเวลาตอนเที่ยงเนี่ยค่ะ โอ้โห ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ขายดิบขายดี วันนี้ก็คือเป็นวันที่แรกที่ประเทศไทยเนี่ยมียอดผู้ป่วยโควิด-19 นะคะ สะสมจนถึง วันแรก 1,000 กว่าคนค่ะ ที่เราพบผู้ติดเชื้อ เชื่อหรือเปล่า ผักนี่ขายดิบขายดี โอ้โห โล่งตู้เลยค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงพอเห็นข่าวเนี่ย ก็รีบออกมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ กับข้าวสดเนี่ยน่ะ น่ากินนะ แต่ว่าโล่งหมดเลยเนี่ย อะไรที่เป็นไฮไลท์เนี่ย ขายดี โอ้โห โล่ง นี่ยังเพิ่งเที่ยงจะบ่ายเองนะเนี่ย โอ้โห ตู้โล่งละ ตู้แช่เนื้อนะคะ ก็เหลือไม่เยอะค่ะ อะไรที่แถมนี่ไปก่อนเลยนะคะพี่น้อง อาหารแห้ง อาหารที่ทำกับข้าวกินเองได้ที่บ้าน โล่งค่ะ โล่ง สุดยอด สุดยอดจริงๆ ที่พระราม 9เป็นห้างที่ อาหารวัตถุดิบเนี่ยดีก็ดีๆเยอะนะ สะอาดด้วย อาหารทะเลก็หมด ของแห้ง ปกตินี่เต็มนะคะ นี่โล่งไปหมดเลยค่ะ ขายดีขายดี น้ำเนิ้ม นม ของแห้ง ไปหมดนะคะ อะไรที่ โดยเฉพาะนมจิตรลดาค่ะ สินค้ายอดฮิต หมดเกลี้ยง คนซื้อไปแช่เย็นกลับหมดแล้วเนี่ย ของอะไรที่เป็นของตุนๆนี่ เกลี้ยงเชลค่ะ ภายในซุปเปอร์เรียกว่าแต่ละคนก็ซื้อ กันเยอะเลยนะคะ ผลไม้เกลี้ยงค่ะ ของกินอะไรที่แบบ นิยมยอดนิยมกักตุนเกลี้ยงค่ะ เกลี้ยง ผักโครงการหลวงดอยคำ เกลี้ยงตู้ค่ะ สุดๆเลย ถึงแม้จะไม่มีการล็อกดาวน์แต่ ในเมืองอย่างใดแต่ประชาชนคงจะล็อกดาวน์ตัวเองเร็วๆนี้นะคะทุกท่าน ก็ ทุกคนในห้าง คงจะรู้ว่าจะต้องทำกับข้าวกินอยู่บ้านกันแล้ว แต่ที่นี่วินัยดีมากค่ะ สะอาดสะอ้าน ประชาชนรวมทั้งพนักงานใส่แมสกันทุกคนนะคะ ก็นี่เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ